วิธีสมัครช่อง TikTok ใหม่อีกช่องหนึ่งทำยังไงมาดูกันค่ะ
อยู่ที่หน้าบัญชีของเราตรงนี้ค่ะ ไปที่ชื่อบัญชีของเราข้างบน แล้วก็กดเพิ่มบัญชี กดสมัครสมาชิกข้างล่างนี้นะคะ เราสามารถสมัครบัญชีใหม่ผ่านทางช่องทางที่เขามีมาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือว่าอีเมล Facebook ใครที่ใช้ระบบ iOS ก็สมัครผ่านทาง Apple ไอ ดี ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น Gmail Twitter ก็ได้ค่ะ ทีนี้ปิ๊กจะสมัครผ่านทางอีเมลค่ะ กดไปที่โทรศัพท์หรือว่าอีเมล ใส่วันเดือนปีเกิดนะคะ TikTok ให้ความสำคัญเรื่องวันเดือนปีเกิดมากดังนั้น ใส่ให้ตรงนะคะ ใส่วันเดือนปีเกิดเสร็จเรียบร้อยนะคะ กดถัดไปค่ะ ถ้าใครสมัครผ่านทางโทรศัพท์ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าใครที่สมัครผ่านทางอีเมลนะคะ กดที่อีเมลตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่อีเมลค่ะ ใส่อีเมลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดถัดไปค่ะ TikTok จะให้ยืนยันแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็ป้อนรหัสผ่านของเราเลยค่ะ ใส่รหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดถัดไปค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อช่องของเรานะคะ ถ้าเราไม่ชอบนะ เราสามารถเปลี่ยนชื่อของเราใหม่ได้นะคะ สมัครได้นะคะ ปิ๊กก็กดสมัครสมาชิกค่ะ โอเค ก็ได้ช่องใหม่ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เวลาที่เราจะสลับใช้งานบัญชีของเรานะคะ ก็มาที่ชื่อช่องของเราข้างบนนี้นะ แล้วก็สลับใช้บัญชีนะคะ กดไปที่ชื่อบัญชีแบบนี้นะคะ สลับไปสลับมาแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ การสมัครบัญชีใหม่ของ TikTok เมื่อวานนี้ปิ๊กรีบตอบคำถามเกินไปนะคะ ไม่ได้ลงรายละเอียดขนาดนี้ ต้องขออภัยพี่น้องทุกคนด้วยนะคะ ถ้าพี่น้องคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งลิงลิงให้ปิ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ